สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบจะมาชวนเพื่อนๆไปเรียนวิธีทำไก่งวงกันค่ะ ทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีนะคะ จะเป็นวันขอบคุณพระเจ้า หรือ Thanksgiving Day ของฝรั่งเขาค่ะ โดยเฉพาะในแถบอเมริกา เขาจะนิยมรับประทานไก่งวงกันค่ะป้าเจี๊ยบต้องขอสารภาพเลยนะคะว่าในวันขอบคุณพระเจ้า ช่วงที่เราอยู่เมืองไทยเนี่ยป้าเจี๊ยบก็ทำไก่ในธรรมดานี่แหละค่ะ ไม่ได้ทำไก่งวงนะคะ แต่พอปีนี้เราอยู่ในอเมริกา ทุกๆบ้านเนี่ยเขาก็ทำไก่งวงกันหมดค่ะ เพื่อนเขาก็เลยบอกให้ป้าเจี๊ยบเนี่ยไปเรียนรู้วิธีทำไก่งวงจากเขา เพราะไหนๆเราก็เป็นสะใภ้อเมริกาแล้วนะคะ ก็ต้องเรียนรู้วิธีการแล้วก็วัฒนธรรมของคนอเมริกันเขาค่ะ ไก่งวงที่เราซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาจะมีเครื่องในคอส่วนต่างๆเนี่ยใส่ถุงพลาสติกและยัดไว้ในพุงไก่งวงค่ะ เราก็นำออกมาล้างทำความสะอาดให้ทั่วนะคะ ทั้งข้างนอกข้างในค่ะ
All right.
หลังจากนั้นเราก็โรย เกลือให้ทั่วเลยนะคะ
So I'm gonna put him back in the fridge.
เราก็จะหมักไก่งวงของเราเนี่ยด้วยเกลือค่ะ
Okay.
ทั้งด้านนอกด้านใน
I'm not ready to stuff him yet.
ขยำให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำไก่งวงเนี่ยวางในถาดค่ะ แล้วก็นำพลาสติกเนี่ยมาแรปนะคะ นำไก่งวงเนี่ยเข้าไปแช่เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนเลยค่ะ
I'm not ready for him. Oh, wait, it's a girl. What did you name her, babe?
เราจะนำส่วนที่เป็น คอแล้วก็เครื่องในเก็บไว้นะคะ
You named her yesterday.
และเราก็จะมาต้มเป็นน้ำซุปค่ะ
Margaret.
สำหรับคน อเมริกันนะคะการทำน้ำซุปของเขานี่ง่ายมากเลยค่ะ
And then with the
เพราะก็มีน้ำซุปสำเร็จรูปขายนะคะ ใส่กล่องไว้เลยค่ะ เทใส่หม้อนะคะ รวมกับเครื่องในที่เราล้างทำความสะอาดเข้าไว้ เราจะต้มน้ำซุปนะคะ เขาจะไม่ใช้ซุปก้อนแบบบ้านเราค่ะ แต่จะใช้น้ำซุปเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ ส่วนประกอบของน้ำซุปของเขาก็ต่างจากบ้าน เรานะคะ
I'm gonna have one more.
ถ้าบ้านเราเนี่ยจะใช้สามเกลอค่ะ แต่ถ้าฝรั่งเนี่ยส่วนผสมหลักๆของเขาก็จะเป็นซาลารี่แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ จะหั่นซาลารี่และหอมหัวใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ และนำไปเคี่ยวในน้ำซุปจนกระทั่งเปื่อยยุ่ย
Pretty?
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใส่ผง เซกลงไปค่ะ
I'll show you tomorrow.
ซุปก็จะถูกเคี่ยวจนกระทั่งเปื่อยยุ่ยนะคะ ก่อนที่จะนำมาผสมกับเกล็ดขนมปังและใส่ลงไปในท้องของไก่งวงอีกทีค่ะ เขาจะนำไก่งวงเนี่ยออกมาอบตอนเช้าค่ะ ประมาณหกโมงเช้าค่ะ งวงตัวใหญ่เนี่ยก็จะใช้เวลานานมากค่ะ ตัวนี้ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงนะคะ อบหกโมงเช้า ใช้งานได้ตอน
And I made fresh cranberries
สิบเอ็ดโมง ที่ควักออกมาจากท้องไก่งวงนี่ก็คือ
from scratch.
ส่วนผสมของน้ำ
But that's okay.
ซุปขนมปังและก็เศษเนื้อของไก่งวงที่เรา
It's all right. No, it's different.
นำไปต้มเป็นน้ำซุปแล้วก็ยัด
It's totally, totally different.
ไส้ลงไปก่อนที่จะอบนะคะ สำหรับสูตรไก่งวงอบเนี่ยจะมีมากมายหลายสูตรนะคะ ขึ้นอยู่กับท้องถิ่นค่ะ
At least six
สำหรับเพื่อนป้าเจี๊ยบเนี่ยเข้ามาจากเพนซิลเวเนียนะคะ สูตรการทำไก่งวงอบของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะทานไก่งวงอบร่วมกับพายฟักทองค่ะ พายฟักทองเนี่ยเราก็ทำกันเองค่ะ เป็น handmade เลยนะคะ แล้วก็มีสลัดผักค่ะ สลัดผักนี่เป็นสลัดงาค่ะ แล้วก็มีแยมราสเบอร์รี่กวนเองเหมือนกันทานกับขนมปังนุ่มๆ แล้วก็มีมันฝรั่งบดค่ะ นี่ก็คืออาหารสำหรับวันขอบคุณพระเจ้า หรือ Thanksgiving Day ของพวกเราค่ะ Thanksgiving Day หรือวันขอบคุณพระเจ้ามีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับประเทศอเมริกาค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันที่ชาวอเมริกันจัดขึ้นเพื่อขอบคุณพระเจ้าสำหรับการรอดชีวิตของผู้บุกเบิกอเมริกาในยุคแรกๆ ทำให้มีอเมริกาที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ค่ะ แต่สำหรับคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักวันขอบคุณพระเจ้ามากเท่าไหร่นะคะ เพราะไม่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศของเราค่ะ และสำหรับป้าเจี๊ยบขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เรามีอาหารบริบูรณ์รับประทานในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เรามีครอบครัวที่ดี ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เราได้มีเพื่อน และเป็นกัลยาณมิตรที่ดีในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เราพบกันในช่อง YouTube และขอขอบคุณทุกๆการรับชม การติดตามทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับช่องเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆตักกันสนุกสนานแล้วค่ะป้าเจี๊ยบขออนุญาตไปทานอาหารก่อนนะคะ ก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย